และส่งให้สมปอง สมปองได้ยินเสียงจิ้งจกร้องแล้วส่งให้สมศักดิ์และยิงไปเรียบร้อยครับสวัสดีครับผมก็เกมนี้เราจะมาดวลกับเพื่อนกันนะครับโดย ใช้ Poco x3 pro นะครับผมมือถือโทรศัพท์เครื่องนี้ของผมเครื่องเดิมนะครับ ก็แผนผมก็จะมีประมาณนี้นะผมเล่นได้ประมาณ น่าจะเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมเจอกับเพื่อนผมที่เล่น มาประมาณ 3-4 เดือนนะครับผมก็ ผมได้โทรศัพท์ใหม่มาก็เล่นได้มาผมก็เลย ก่อนที่ผมจะเล่นเกมนี้คือผมเล่นจากเครื่องของคนอื่นก่อนนะครับผมคือผมเห็นแล้วมันอยากเล่นก็เลยไปเล่นจนมีโทรศัพท์ของตัวเองก็ได้ เล่นจนเป็นรหัสของตัวเองแล้วก็นะครับผมก็จะไปดวลจากคนที่ผมเคยยืมโทรศัพท์ของมันเล่นนะครับอันนี้ก็คือเพื่อนที่ผมเคยยืมโทรศัพท์ ของเพื่อนเล่นเกมนี้นะครับตอนนี้ผมได้โทรศัพท์ของผมแล้วก็เลยจะขอดวลกับมันสักหน่อยนะครับผม ก็ ยัง ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะตึงขนาดไหน สำหรับผมผมว่าตึงนะที่ผมเล่นไปนะครับแต่สำหรับคนอื่นน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับผมเล่นได้แค่นี้นะครับ โอเคครับตัดได้ครับ จังหวะนี้เป็นเกมรุกของผมครับแต่โดนตัดโดนสวนไปได้ครับ ในนาทีที่8ยังไม่มีสักลูกนะครับและยังได้อยู่ครับเกือบไป แล้วโค้ชส่งมาครับ เล่นเนี่ย จะได้ว่าเครื่องไม่ร้อนนะครับทำให้ผมสบายมือ และส่งให้สมปอง สมปองได้ยินเสียงจิ้งจกร้องแล้วส่งให้สมศักดิ์และยิงไปเรียบร้อยครับแม่ ลูกนี้ได้จากเสียงจิ้งจกล้วนๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งดีใจมากนะครับเพราะว่าเกมยังไม่จบเพิ่งนาที กว่าๆเอง เพื่อนมันยังไม่มีฝีมือนะครับ จังหวะนี้ผมโดนตัดได้ครับ แต่ตรงนี้โอหลุดครับโรนัลโดสมปองรักยิงไปที่เรียบร้อยครับผมแม่ ลูกนี้ เห็นไหมครับ แม่ รีบดีไปดีไวละ <laughs> ดีใจไวเกินไปครับโดนตีเสมอได้ แต่ยังเป็นเกมรุกของเราอยู่และจ่ายบอลพลาดไปครับ ผมจ่ายบอลพลาดบ่อยเกินไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ยื้อยุดฉุดกระชาก ส่งให้ไทโก้ ส่งให้สมไม้เตะบอลมาครับ ส่งให้โอ้โหและโดนตัด จังหวะนี้เขายังได้บอลอยู่ครับ และ การลูกนี้จะเป็นประตูของเขาไหมและยิงไป และโดนอีกลูกครับผมกับโรนัลโดสมปองรัก โอ้โหตอนนี้ทีมผม <laughs> นะครับ เริ่มจุกๆแล้ว ก็กลับมาเป็นเกมรุกของเขาแม่ก็หมดเวลาเป็นครึ่งแรกไปนะครับ แต่ตัว ผมมีประมาณนี้ครับก็ มีฟิตอยู่ตัวเดียวนะครับคือ เนย์มาร์ของเรา ถ้าฝีมือเราได้เราก็ได้นะ ไม่เป็นไรดูทีมเพื่อนเราครับ นี่ สุดยอด เริ่มเกมที่2กัน ก็ยังตึงๆอยู่นะ นาทีที่76แล้วยังยิงไม่ได้กันสักลูกนะ อันนี้ตัดบอลได้ ส่งไปข้างหน้าสมหมายส่งให้สมศักดิ์ สมศักดิ์วิ่งมา กลายเป็นโรนัลโดสมปองรักยิงเป็นที่เรียบร้อยแม่ พอดีว่าหญ้าตรงนั้นมันต่ำนะบอลมันเลยไวคนมันเลยวิ่งเร็ว แม่ยิงที่เรียบร้อย แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับผม เกมยังพลิกได้เสมอ เพราะว่าแค่เสมอเอง เลยตัดบอลได้ แต่ลุกไม่ได้ครับผม แล้ววิ่งแซงมาได้นะครับผม รถเร็วแซงทางโค้งส่งมาให้ ว่าจะจ่ายทะลุช่องแต่บอลมันไปหาผู้รักษาประตู นาทีที่90แล้วนะครับยังไม่มีใครยิงได้สักลูก เหมือนจะจบกันแค่นี้นะแต่ก็ไม่ครับ ยังเกมรุกของเขาแล้วเรา ส่งติดโอโหเดียโร่ทำให้เกมเสีย และลูกนี้จะเป็นลูกทำประตูของเขาหรือไม่น่าจะไม่แล้วนะครับผมตัดได้โอเคปลอดภัย 100% นะครับผมเกมแรกก็จบไปที่ 2-2 นะครับ ก็ ตึงนะครับสำหรับผมผมว่าตึง เพราะว่าผมเล่นได้แค่นี้เอาตาที่2ตาที่2มาโอเว่น ส่งให้ เนมา หาช่องแล้วส่งให้สมศักดิ์ สมศักดิ์จะส่งให้สมปองแต่สมปองไม่อยู่ส่งให้สมหมาย สมหมายส่งให้สมศักดิ์ต่อสมศักดิ์ยิง ยิงช้าไปหน่อยนะครับถ้ายิงตอนแรกก็น่าจะได้ทำประตูเรียบร้อยนะครับสมปองก็คงได้เป็น แอสซิสต์ไปที่เรียบร้อยแต่ยังได้มุมอยู่ครับสำหรับเนมา ปากาปิส่งให้ไม่เข้า ไม่ใช่ให้กูตะกี้ไทโก้ส่งมา เกือบครับ แต่เขายังเล่นยื้อยุดฉุดกระชาก เกมค่อนข้างตึง และตัดบอลได้ครับผม ส่งมา ตอนนี้ผมพยายามจะเล่นช้าๆ แต่ก็ไม่ช้าสักทีเดียว มีตัวไหนดันขึ้นหน้าหมดครับนี่คือแผนมั่วของผมแล้วคือผมเล่นแล้วผมชอบเพราะว่ามันยิงเข้าแบบนี้ไงครับผมแม่ การต่อบอลมั่วๆแบบนี้ก็ทำประตูได้เหมือนกันนะเนี่ย ครับผมคือผมมั่วนะ คือผมเห็นตัวไหนเห็นคิดว่ามันไปได้คือส่งนะไม่มีแผนเอาแล้วเพื่อน เริ่มมีอาการซิงงิกซิงงิกกันแล้วนะครับผม มีอาการหัวร้อนเกิดขึ้นเล็กน้อย แต่ผมตอนนั้นคือผมยังนิ่งๆอยู่นะครับ แต่เพื่อนนี่ซิงงิกเรียบร้อยและด้วยความ แม่ เหมือนผมจะทำฟาวเขานะครับ นายอ่อนแอ นายอ่อนแอเกินไปจะมาเล่นบอล อ้าวเราได้ แต่เขาอ่อนแอเองนะ แต่ลูกนี้ เลี้ยงมาส่งให้เนย์มาร์เนย์มาร์ยิง เรียบร้อยครับผมเนย์มาร์ ยอดครับ ดูเหมือนเพื่อนผมจะซิงิกซิงิกมากขึ้นนะครับ จากการพิมพ์ ทักมาหาผมเรียบร้อย ถึงกับต้อง <laughs> กดหยุดเกมครับผม ปรับแผนเล็กน้อยผมก็ดูตัวของผมนะก็ ยังถูๆไถๆได้อยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนไปก็ไม่ได้ นะครับผมโอเค เรามาต่อกันต่อเถอะ <laughs> ไปส่งให้โรนัลโดสมปองรัก ตัดบอลได้ครับลูกนี้เป็นเกมบุกของผม เกมบุกลูกหนักส่งมาแม่โดนตัดได้ แต่เขายังได้อยู่ แล้ว หลุดยากครับ ถ้ากองหลังผมอยู่แต่มันก็หลุดได้นะครับแม่โอ้โห โอ้โห โดนตีตื้นมาได้ครับ ถึงจะหลุดยากแต่ก็หลุดได้นะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องอย่าประมาท ให้ขัดสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งตัดไปแล้วจู่ๆเราก็วาร์ปแบบงงๆมาที่ ครึ่งหลังนะครับผม ก็โรนัลโดสมปองรักกำลัง ยืนงงแล้วส่งมาครับผม ผมก็เดาไม่ออกนะว่าเขาจะเล่นยังไง แล้วเขาส่งมา แล้วมันจะ ชิงและชิงได้ผลเรียบร้อยครับแม่ ยิงไม่ตรงนะครับผม พอดีหญ้ามันบัง หญ้าบังตา เมนดี้ครับ ส่งมาใกล้ๆแล้วก็ตัดมาแบบงงๆอีกรอบ เพราะว่าการตัดต่อที่เยี่ยมยอดของผมนี่เอง ผมก็ไม่เสียเวลานะเพราะว่าเล่นมาถึงจนปูนนี้แล้วก็ยังไม่เข้าสักลูกนะครับผม นาทีที่91แล้ว ก็คงต้องเสมอกันละมังไม่ใช่เสมอ 2-1 ผมชนะนี่หว่า แต่ลูกนี้เป็นลูกทำประตูสุดท้าย แต่ก็พลาดไปนะครับ และ เรียบร้อยครับหมดเวลาตามคาดนะครับผม หมดเวลาสนุกแล้วสิ ยังมีตาที่3ให้เพื่อนผมแก้มืออยู่ครับตอนนี้ผมว่ามันซิงิกซิงิกเหลือล้นแล้วนะ โดนผมชนะไปได้ จากคนที่เคยยืมโทรศัพท์มาเล่นเกมนี้เมื่อครั้งก่อน ตอนนี้ โดนยิง2-1 ตัดภาพมางงๆและทำประตูแบบงงๆหรือไม่ และโอ้ยล้ำหน้าครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะ เสียดายจริงๆนะครับถ้าไม่ล้ำหน้าคงจะ บ้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไร ไทโก้ ส่งมา เมียโล ส่งให้อีโต้เยนโลส่งไปเทสโก้โลตัสตัดจับและยิงโอ้โหเข้ารี่เรียบร้อยครับผม แม่ มาเป็นห้างสรรพสินค้ากันเลยทีเดียวเชียว เกินไปไหมครับผม ก็1-0นะครับ กับนาที วาร์ปมามั่วๆที่นาทีที่ 89 และ 90 ครับ เหมือนตอนนี้ผมจะแพ้อย่างราบคาบส่งให้แรดฟอร์ดก่อนเสาแทง วิ่งไปครับ วิ่งไปครับ ไม่ส่งไม่ได้ถ้าเกิดส่งได้ผมน่าจะได้แล้วครับ ก็ทำใจ นะครับผมก็ถือว่าเสมอแล้วกันนะครับ เสมอ 1 ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ โดยแต้มทุกแต้มคือ ที่กินกันคือ 1 คะแนนนะครับผมไม่ก็ ถือว่าตึงอยู่นะครับกับ เพื่อนคนนี้ นะครับ ก็พูดเจรจากันสักหน่อย พอละพอละนะครับผม นี่เพื่อนคนนี้ พิมพ์นานจังละเฮ้ย <laughs> เพื่อนผมมันไม่เอาแล้วนะ เห็นโดนยิงแล้วปวดหัวเห็นโดยิงแล้วปวดหัว <laughs> คือผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมันเกิดอาการอะไรนะ อาการซิงงิกซิงงิก นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่มีอาการหัวร้อนไม่อะไรนะ ผมแค่แบบ แค่ยิงได้ผมก็ดีใจแล้วนะ ก็คือผมไม่ได้อะไรมากนะ ผมเล่นสนุกสนุกไปนะครับผมก็ เล่นไปก็อย่าไปมีโกรธเคืองอะไรกันเลยนะ คลิปนี้ถ้าเกิดชอบใจหรือสนุกอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมไปละ